มาแล้วงั้นเหรอ
ใช่
ไม่มีความจำเป็นต้องมาสักหน่อย
แต่ข้า ก็ถ่อมาถึงแล้ว
ผู้มาเยือน หาใช่ว่าจะเป็นแขกเสมอไป
วันใดที่มีสุรา วันนั้นต้องเมาไม้ จะดีหรือชั่ว <laughs> ก็ดื่มมันไปเหอะ เจ้าเป็นใคร ขับกลอนร่ำน้ำใจ ช่วยสุขสันต์สมดังใจ <laughs> เกียรติยศเกริกไกร อย่าได้หาริไทยทำ <laughs>
ยศถาอย่ากล่าวไส จำไว้แลกด้วยชีวิต ข้าบอกแล้วไง วันใดที่แกเผยช่องโหว่ นั่นคือวันที่ข้าจะกลืนกินแกทั้งหมด
ข้าก็เคยพูดไม่ใช่เหรอ ซ่อนกลิ่นอายไม่แยบยลแบบนี้ ไม่เหมาะสมกับเป็นนักล่าเลย เหิมเกริมเหรอ ถ้าไม่มีสิ่งนั้นจะเป็นนายพลได้อย่างไร ใครกันแน่ที่เป็นนาย จดจำขึ้นใจเอาไว้ให้ดี นายพลทันสวรรค์แห่งเซียนโจเหยาชิง ไร้ความกลัว ไร้ความเสียใจ นั่นแหละ จึงไร้ซึ่งศัตรู ไร้ศัตรู
เฮ้ย
ไร้ศัตรู
คออ่อนแต่ฤทธิ์เยอะอาละวาดเสร็จก็นอนเลย ไม่ต้องมาก็ได้ละมั้ง Honkai Star Rail ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Google Play App Store และ Windows Platform